Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนมาพบกับรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เช่นเคยนะครับมาพบกับคุณครูชยณัฐ กฤษณะเศรณีนะครับ หรือว่าครูเอิร์ธนั่นเอง จากโรงเรียนอนุบาลบ้านหมอพัฒนาราษฎร์ครับ วันนี้นะครับนักเรียนเรามาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เรื่องวัตถุรอบตัวเรานะครับ นักเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับวัตถุรอบตัวเรานะครับ ว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันได้เลยครับ ในหัวข้อวัตถุรอบตัวเรานะครับ นักเรียนเราจะมาเรียนในหัวข้อย่อยเรื่องวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยนะครับ ชนิดเดียวกันมาประกอบกัน และการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นนะครับ นักเรียน วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันมาประกอบกันนะครับ นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนสังเกตภาพต่อไปนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือต้นกกหรือว่าต้นคาเนาะ เขาก็จะเป็นพืชท้องถิ่นของบางจังหวัดหรือบางประเทศนั่นเอง และเขาก็จะนำชิ้นส่วนนี้นะครับ นักเรียนมาตากให้แห้งเนาะ พอตากให้แห้งเสร็จนะครับ เขาก็จะใช้การทอหรือว่าการเรียงตัวการร้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาเนี่ยนะครับ นักเรียนมาทำเป็นเสื่อทาทามิ ถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเสื่อที่เรานั่งกันตามปกติใช่ไหมครับ ถ้าเกิดบ้านใครมีเสื่อเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าจะเกิดการทอการถัก หรือว่าการเรียงเส้นอะไรของเขาเนี่ยนะครับ นักเรียน อันนี้ก็คือวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันมาประกอบกันนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงวัสดุเมื่อร้อนหรือเย็นนะครับ นักเรียน ให้นักเรียนดูรูปภาพนี้นะครับ เนยก้อนเนี่ยนะครับ นักเรียน ถ้าเกิดเราซื้อมาก็จะประมาณนี้นะครับ เนยก้อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยตอนที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อสมมติครูเอิร์ธซื้อมาจากเซเว่นครับ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยในเซเว่นมันมีความเย็นใช่ไหมครับ นักเรียน มันก็จะเป็นลักษณะเป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อครูเอิร์ธเนี่ยนำมาวางในไมโครเวฟ เราให้ความร้อนเนยของเขาเนี่ยก็จะหลอมเหลวนะครับ นี่เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของวัตถุเมื่อเราให้ความร้อนหรือว่าความเย็นแก่เขานั่นเองครับ ข้อหนึ่งนะครับ วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันมาประกอบกันนะครับ นักเรียนลองสังเกตบ้านหลังที่ครูเอิร์ธขึ้นรูปให้ดูเนี่ยนะครับ นักเรียน มันจะมีวัตถุชนิดเดียวเลยหรือเปล่าครับ ที่สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา นักเรียนลองคิดตามครูเอิร์ธสิครับ ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลังคาเนี่ยก็ทำมาจากกระเบื้องใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก็ทำมาจากก้อนปูนก้อนอิฐใช่ไหมครับ นักเรียน แล้วก็ผนังบ้านเนี่ยเราก็ฉาบด้วยปูนอีกทีเนาะ แล้วก็นักเรียนเห็นแนวระเบียงที่อยู่ตรงนี้ไหมครับ ก็ทำมาจากกระจกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะสร้างจากวัตถุอีกหลายๆชิ้นย่อยนะครับ มาประกอบกัน สิ่งของรอบตัวนะครับ นักเรียนมีอยู่หลากหลายชนิดนะครับ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่ว่าสิ่งของบางชนิดเนี่ยเกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาประกอบกัน เช่น โครงสร้างรถที่ทำจากโลหะและพลาสติกนะครับ นักเรียน ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยโครงข้างในรถเนี่ยก็จะทำมาจากโลหะใช่ไหมครับ ส่วนกาบที่ที่ห่อหุ้มรถเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ ล้อเนี่ยเขาก็ทำมาจากโลหะครับนักเรียน แล้วก็ยางรถจักรยานยนต์เนี่ยมันก็ทำมาจากยางใช่ไหมครับ รองเท้ากีฬาเนี่ยก็ทำมาจากวัตถุหลายๆอย่างเลยนะครับ นักเรียน เช่น ตัวรองเท้าที่ทำจากผ้านะครับ ก็ตัวที่หุ้มเท้าเลยเนาะ ก็จะทำมาจากผ้าใช่ไหมครับ ส่วนพื้นรองเท้าเนี่ยนะครับ นักเรียนก็จะทำมาจากยางนะครับ ซึ่งจะทำให้มีแรงเสียดสีกับพื้นนะครับ นักเรียนทำให้เราเนี่ยไม่ลื่น เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องแรงเสียดสีนะครับ ในในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปครับอ่าอย่างเช่นรถเนี่ยนะครับ นักเรียนที่ครูเอิร์ธบอกไปก็ทำมาจากหลายๆวัตถุนะครับ นักเรียนมาประกอบกันเนาะอ่าอย่างที่ครูเอิร์ธบอกไปว่าตัวรองเท้าเนี่ยอ่ะอย่างที่ครูเอิร์ธพูดไปเมื่อกี้นะครับ ว่าตัวที่หุ้มรองเท้าเนี่ยนะครับ นักเรียนเขาก็ทำมาจากตัวของผ้าใช่ไหมครับ ส่วนพื้นเนี่ยเขาก็ทำมาจากยางใช่ไหมครับอ่าและนี่ก็คือรูปรถจักรยานยนต์ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับ นักเรียนรูปจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็จะทำจากวัสดุหลายๆชนิดใช่ไหมครับ อย่างเช่นที่ครูเอิร์ธชี้อยู่เนี่ยนะครับเขาก็น่าจะทำมาจากโลหะ หรือไม่ก็เหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางรุ่นนะครับ นักเรียน แล้วก็สีแดงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นกาบมันเนี่ยก็จะทำมาจากพลาสติกใช่ไหมครับ ส่วนล้อเนี่ยเป็นซี่ๆเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาทำมาจากโลหะใช่ไหมครับ แล้วก็ยางเนี่ยเขาก็ทำมาจากยางนั่นเอง อ่าเขาก็กันลื่นนะครับ นักเรียนยางเนี่ยเนาะ วัตถุบางชนิดเนี่ย ทำจากชิ้นส่วนย่อยๆนะครับ นักเรียนที่มีลักษณะเหมือนกันมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เช่นกำแพงบ้านเนี่ยกำแพงบ้านของเราเนี่ยนะครับ นักเรียนเราจะสังเกตได้เลยว่ากำแพงบ้านเนี่ยมีอิฐหลายๆก้อนประกอบเข้าด้วยกัน ทั้งนี้เมื่อแยกชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นของวัตถุนะครับออกจากกัน ชิ้นส่วนย่อยๆเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยสามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ เช่นนำอิฐ นำก้อนอิฐนะครับจากกำแพงบ้านเนี่ยมาประกอบเป็นทางเดินได้ครับนักเรียน ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยบางทีบ้านเรือนเนี่ยทำมาจากอิฐใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาอิฐเนี่ยไปทำเป็นกำแพงบ้าน เราก็มาทำเป็นทางเดินได้นะครับนัก อ่าเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับกำแพงบ้านเนี่ยมีอิฐหลายก้อนใช่ไหมครับ อิฐหลายก้อนนะครับ มาประกอบเรียงกัน มันก็จะเป็นกำแพงบ้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าครูเอิร์ธเนี่ยไม่เอา อิฐเนี่ยมาทำเป็นกำแพงบ้านครูเอิร์ธก็สามารถนำเปลี่ยนรูปแบบของมันได้นะครับ ก็คือเอามาทำเป็นพื้น เอามาทำเป็นขอบ สนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนัก อ่านี่ครูเอิร์ธก็เอามาทำเป็นพื้นสนามหญ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เป็นทางเดินเนี่ยที่ไว้เราเดินได้ที่ไม่ใช่กำแพงครับ มันก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบของมันได้ โอ้อันนี้ก็เป็นรูปช็อกโกแลตใช่ไหมครับ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนเนี่ยชอบกินช็อกโกแลตเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่านี่คือช็อกโกแลตใช่ไหมครับ และเรื่องที่สองที่เราจะมาพูดกันนะครับ นักเรียนก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เมื่อเราเนี่ยทำให้เขาร้อนหรือว่าเย็นนะครับ นักเรียนหลายคนนะครับคงชอบรับประทานช็อกโกแลตมากเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยมีรสหวานและก็อร่อยใช่ไหมครับ แต่ช็อกโกแลตเนี่ยมักจะหลอมเหลวได้ง่ายนะครับ นักเรียนคิดว่าสิ่งใดที่ทำให้ช็อกโกแลตเนี่ยเกิดการหลอมเหลวครับ และก็เกิดการแข็งตัวครับ เป็นสิ่งใดครับ แน่นอนเลยนะครับว่าก็ต้องเป็น ความร้อนหรือว่าความเย็นอย่างที่ครูเอิร์ธบอกไปนะครับ ในสมัยก่อนนะครับครูเอิร์ธเนี่ยเคยกินไอติมนะครับ ไอติมที่เขาตัก ตามรถขายไอติมเนี่ยนะครับนักเรียนเขาก็จะเอาไอติมเนี่ยใส่ไปที่กรวยที่เราถือไอติมนะครับนักเรียน แล้วก็เอาไอติมเนี่ยจุ่มไปที่ช็อกโกแลต ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีอยู่ไหมน่าจะมีสิ พอจุ่มไปที่ช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตนะครับจากที่เป็นน้ำๆอยู่เนี่ยแข็งตัวเลยนะครับนักเรียนแล้วก็เป็นแผ่นร่อนออกมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเย็นหรือว่าความร้อนนะครับนักเรียนมีผล ต่อการเปลี่ยนแปลงของวัสดุบางชนิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปไข่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับไข่มาให้ฟังเนาะ เขาบอกว่านอกจากนี้นะครับ เมื่อเราให้ความร้อนหรือทำให้วัสดุเนี่ยร้อนขึ้นนะครับ วัสดุบางชนิดเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนสีได้ เช่น เมื่อนำไข่ขาวนะครับ ไข่ขาวไปให้ความร้อนโดยการต้มหรือว่าการทอดนะครับ จะพบว่าไข่ขาวเป็นของเหลวใสใช่ไหมครับ เมื่อเราตอกไข่ออกมาเราจะเห็นนะครับว่ามันเป็นของเหลวใสใช่ไหมครับ เมื่อสุกแล้วเนี่ยจะมีสีเปลี่ยนไปด้วย โดยเปลี่ยนเป็นสีไข่ขาวเปลี่ยนสีเมื่อได้รับความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้ซิว่าจริงไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่ขาวปกติใช่ไหมครับ ที่เราตอกออกมา เมื่อครูเอิร์ธนำไปต้มหรือว่าไปทอดนะครับ นักเรียนสังเกตดูว่าไข่จากที่เป็นสีใสๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสีที่ขุ่นขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวไข่แดงนะครับเขาก็จะเป็นสีที่ขุ่นขึ้นนะครับ ตามขอบเนี่ยก็จะมีสีเหลือง เห็นไหมครับว่าเขาจะเปลี่ยนสีไปใช่ไหมครับนักเรียน เมื่อลดความร้อนหรือทำให้วัสดุเย็นลง วัสดุบางชนิดเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เช่น น้ำหวานนะครับ เมื่อถูกทำให้เย็นลงเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับนักเรียน น้ำหวานเนี่ยเปลี่ยนแปลงสถานะจากของเหลวเป็นของแข็ง เมื่อทำให้เย็นลงใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นได้ยังไงอันนี้ก็คือไอศครีมหลอดใช่ไหมครับ เมื่อเราทำให้น้ำนะครับที่เป็นของเหลวที่อยู่ในหลอดเนี่ยนะครับ เกิดอุณหภูมิที่ลดลงนะครับ นักเรียนมันก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในหลอดเนี่ยแข็งตัวเป็นของแข็งใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูเอิร์ธนะครับจะมีคลิปนะครับ มาไขข้อสงสัยต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการทำวัสดุต่างๆ และก็การเปลี่ยนแปลงของวัตถุนะครับ วัสดุเมื่อเราให้ความร้อนและก็ความเย็นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ไปดูคลิปที่ครูเอิร์ธนำมาให้นักเรียนดูได้เลยครับ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนมาเปลี่ยนแปลงวัสดุกัน
นี่ลิปดาจะพาโพล่าไปไหนเนี่ย
อ๋อบ้านลุงเคนไงลุงเคนบอกว่าพัดลมที่สั่งทำเสร็จแล้วก็เลยให้ไปเอา
นี่จะให้โพล่าไปช่วยแบกใช่หรือเปล่าวะ
เอานะเดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะเลี้ยงขนมอร่อยอร่อย
ขนมของคุณแม่ลิปดาตั้งหากไม่ใช่ขนมของลิปดาสักหน่อย ว้ายเสียงอะไรอ่ะ
ฮะหรือว่าลุงเคนทำพัดลมระเบิด
โอ้ เละเทะหมดเลยแล้วลุงเคนอยู่ไหนเนี่ย
หรือว่าลุงเคนเจอระเบิดจนไม่เหลือซากแล้ว
เออเออยังลุง ยังอยู่ เออเออ
ลุงเคน
ลุงเค น
โอ้ยเจ็บ
ลุงเคนทำพัดลมที่ทำให้คุณแม่ระเบิดเหรอคะ
เปล่านะลุงเผลอทำชั้นวางของล้มต่างหากล่ะนี่ไงพัดลมของคุณแม่ของลิปดาน่ะยังดีอยู่นี่เลย
ว้าวจริงด้วยขอบคุณค่ะลุงเคน
ลุงเคนทำพัดลมจากอะไรเหรอครับ
ลุงทำจากวัสดุหลายอย่างเลยดูนี่นะโครงพัดลมน่ะทำจากกระดาษฟูกใบพัดทำมาจากพลาสติกสายไฟด้านนอกเป็นยางข้างในเป็นทองแดงฐานทำมาจากไม้ส่วนมอเตอร์ก็ทำมาจากโลหะหลายอย่างเลยมีทั้งเหล็กทองแดงแม่เหล็ก
โอ้โหหลายวัสดุหลายอย่างเลยนะคะ
ใช่แล้วก็แต่ละส่วนน่ะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันมันก็เลยต้องใช้วัสดุให้เหมาะสมกับหน้าที่ยังไงล่ะ
แต่โพล่าเคยเห็นทั้งไม้ทั้งเหล็กไม่ได้มีรูปร่างแบบนี้นี่ครับลุงเคนทำยังไงถึงทำให้เป็นพัดลมได้ล่ะครับ
ก็ใช้คุณสมบัติของการเปลี่ยนแปลงของวัสดุไงล่ะ
การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ
การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ
ใช่แล้วล่ะจ้าวัสดุน่ะนอกจากจะมีคุณสมบัติต่างๆที่แตกต่างกันไปตามชนิดแล้วยังมีคุณสมบัติเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของวัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งานที่เราต้องการได้ด้วยนะซึ่งการเปลี่ยนแปลงของวัสดุก็เช่นการบีบเป็นการใช้แรงกดที่ทั้งสองด้านของวัสดุนั้นการบิดเป็นการใช้แรงหมุนวัสดุในทิศทางตรงข้ามกันการทุบเป็นการใช้แรงกระแทกเข้าที่วัสดุนั้นการดัดเป็นการใช้แรงปรับเปลี่ยนรูปร่างวัสดุให้เปลี่ยนไปการดึงเป็นการใช้แรงทำให้วัสดุนั้นยืดออกทำให้ร้อนขึ้นเป็นการให้ความร้อนของวัสดุนั้นด้วยวิธีต่างๆทำให้เย็นลงเป็นการให้ความเย็นกับวัสดุนั้นด้วยวิธีต่างๆอย่างพัดลมเนี้ยลุงก็ใช้การตัดกระดาษลูกฟูกเป็นเส้นๆทำเป็นโครงใบพัดก็ใช้การทำให้ร้อนและการบิดในการเปลี่ยนรูปร่างหรือมอเตอร์นี้ก็ใช้การดัดเปลี่ยนรูปร่างแผ่นโลหะเป็นต้นยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
เห็นแบบนี้ลิปดาชักอยากจะลองทำดูบ้างแล้วล่ะสิคะ
โพล่าด้วยครับโพล่าอยากลองทำด้วย
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ทั้งคู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุน่ะต้องใช้ความร้อนด้วย วัสดุบางชนิดก็นำความร้อนได้ง่าย อย่างเช่น พวกโลหะก็ไม่ควรจับด้วยมือเปล่า หรืออย่างแก้วที่แตกหักง่าย ถ้าเราใช้แรงมากเกินไป ทั้งคู่ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
ค่ะ
เอาละงั้นลองมาทำอะไรกันดีนะ
ทำกระเป๋าแบบนั้นได้ไหมคะ
อ๋อกระเป๋าสานทำมาจากผักตบชวา ไม่ยากไม่ยากมาทำกันเลย เริ่มจากอุปกรณ์ แน่นอนว่าก็คือก้านผักตบชวาและก็สีย้อม ถ้าต้องการสีสวยๆไง เราก็ต้องเอาก้านผักตบชวาน่ะมาตากให้แห้งสนิทซะก่อน จากนั้นก็เอามาอบอีกที เพื่อให้คงสีที่สวยงามและป้องกันเชื้อรา แล้วก็เอามาตัดเป็นเส้นๆ ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วย้อมสีให้สวยงามตามที่ชอบ จากนั้นก็เอามาสานเป็นเครื่องใช้ที่ต้องการ แล้วก็เคลือบเพื่อความคงทนก็เสร็จเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห ดีไอวาย
ดี ไอวายง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว โอ้โห ลิปดา สานกระเป๋าใบใหญ่จัง
ก็จะได้เอามาใส่พัดลมไง จะได้หิ้วกลับบ้านได้สะดวกสะดวกอ่ะ
อ๋อ แต่สุดท้ายโพล่าก็ต้องเป็นคนหิ้วอยู่ดีนี่นา
เป็นยังไงครับเด็กๆ ได้รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมของใช้ต่างๆ ถึงต้องใช้วัสดุหลายๆชนิดประกอบกันขึ้นมา ก็เพราะว่าต้องใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการใช้งานของของใช้นั้นๆยังไงล่ะครับ อย่างเช่น หม้อสำหรับทำอาหารก็ต้องใช้โลหะทำเพราะสามารถนำความร้อนได้ดี และถ้าเราใช้โลหะอย่างเดียว หม้อก็จะร้อนจนใช้งานลำบาก ดังนั้นส่วนหูจับจึงต้องใช้พลาสติก หรือยางหุ้มเอาไว้เป็นฉนวนกันความร้อน เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นยังไงล่ะครับ หรืออย่างเช่นของเล่นเด็กเนี่ยก็มักจะใช้ไม้ ยาง หรือพลาสติกที่มีน้ำหนักเบา และแข็งแรง มันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กเป็นต้น เด็กๆ ลองไปดูกันได้นะครับ ว่าของใช้ต่างๆ ที่อยู่รอบตัวของเราน่ะทำจากวัสดุอะไรบ้าง และใช้ทำหน้าที่อะไร และวัสดุต่างๆ มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ทีนี้พอเราอยากจะประดิษฐ์ดูบ้าง ก็จะได้เอาคุณสมบัติของวัสดุต่างๆ นั้นน่ะมาเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุกันได้ยังไงล่ะครับอ้อแล้วอย่าลืมนะครับ ว่าต้องระมัดระวังความปลอดภัยอยู่เสมอด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
ครับก็จบลงไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่ครู